วิธีดับไฟนะคะทุกคนก็คือเปิดซิงค์นะคะ ก็จะมีถังดับเพลิง เปิดอีกข้างหนึ่งก็จะมีปลั๊กอยู่แล้วก็ถอดปลั๊กออกนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาถังดับเพลิงไปฉีดไฟนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นไฟก็จะดับนะคะ เสร็จแล้วเค้กเราก็หยิบมีดที่อยู่ตรงบนโต๊ะสีฟ้าๆนี้นะคะทุกคนมาหั่นเค้ก แล้วก็หยิบแหวนไปใส่กล่องที่อยู่ข้างๆคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แหวนกล่องมา ส่วนถุงมือก็จะอยู่ที่กล่องสีเขียวนี่นะคะ แล้วก็กดออกก็จะเจอถุงมือนะคะทุกคน เสร็จแล้ว เราก็หารองเท้าที่สะอาดก็คือหยิบสไลด์นะคะ ไปฉีดรองเท้า หลังจากนั้นก็จะได้รองเท้าที่สะอาดมานะคะทุกคน เสร็จแล้วไม้ก็อยู่ข้างๆนี่นะคะ ส่วนหนูนะคะทุกคนก็คือ กระเถิบกล่องสีเขียวออกไปทางขวานะคะ เสร็จแล้วก็เอาเค้กไปวางไว้ที่รูของหนู หลังจากนั้นหนูก็จะออกมานะคะทุกคน กดตัวหนูเลยนะคะทุกคน ส่วนสร้อยเพชรนะคะ ทุกคนก็กดค้างที่ตัวคนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเห็นสร้อยเพชรอยู่นะคะทุกคน ส่วนมีดนะคะ เราก็กดที่สีฟ้าๆที่อยู่ลอยน้ำอยู่นะคะ ตรงที่ล้างชามนะคะ เราก็จะเห็นมีดนะคะที่อยู่ข้างล่างนี้ กดมีดเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนรับชมคลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย